ลม <laughs> อ่าคือเป็นยังซาน เอา <coughs> ใหม่เอาใหม่เอาใหม่ บอกแล้วว่าไม่ได้ตั้งใจมาจะมาร้องเพลงให้ทุกคนได้ฟังนะคะ <laughs> ไม่ได้วอร์มเสียงเลยมาร้องเพลงให้ฟังเห็นไหม <coughs> ลมอะไรไม่รู้ เออ ลมบ้าหมูนะเมื่อกี้นี่ <laughs> ลม เจ้าเอ๋ย ชะไหนเลย ไม่เคยจะหวน มา ลม เจ้าขา พัดพา เธอมาได้ ไหม ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัด พาถ้อยคำรักจากฉันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดไปบอกเธอ คนที่คอยตรงนี้ โอ้คิดถึงเธอคิดถึงเธอ ว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอได้เจอ อีกครั้ง <laughs>